โอ้เฮ็ดหยังเนาะครับอันนี้น้ำคือ เดือดฟดบุบๆใช่เนาะ
อันนี้เครื่องจ้ะข่าตะไคร้ ใบมะกรูดหอม เห็ด ต้มปลานิล กินกับข้าวเหนียวร้อนๆใส่เห็ดนี่แหละ
โอ้ยเมนูต้มปลาพี่น้อง ปลาได้มาจากไสครับ
ปลา พยาบาลมาแจก
เอ้ามีพยาบาลมาแจก
กบเมืองศรีพี่น้อง หวานเมื่อวานนี่ล่ะ
เอาได้เบิ่งปลาพี่น้องเบิ่งปลา
แก๊สเบิดจ้ะ
โอ้เพิ่นน่ะสองตัวตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
แบบง่ายๆง่ายๆนี่แหละ
ต้มปลาใส่เห็ดเอา
สะดวกสบาย แต่ก็ไม่ประหยัดไฟ เดี๋ยวยายหนิงปรุงเลยเพราะว่าในหั่นใส่ รสต้มยำไปแล้วหนึ่งก้อน เอาก็อย่าเฝ้าใส่หลายพี่น้อง
แม่นแล้วมันจะเค็มเนาะ
แล้วมันจะเป็นนั่น ทะเล เรียกแม่ เครื่องปรุงก็บ่มีอย่างไรดอกจ้ะแต่ผู้ลางคนกับเพิ่นเฮ็ดกินแซ่บกับเผาข่าหอมตะไคร้ กระเทียม เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาร้าด้วยนะจ๊ะ ปลาร้าแซ่บไหม
แซ่บสิ
แซ่บเพิ่นว่า เดี๋ยวซีมกันเดี๋ยวสิได้ใส่ปลาลง โอ้ย
เป็นจั่งใดครับ
แซ่บ ปลาลงไป
โอ้ยตัวบักใหญ่พี่น้อง ฝีมือ
เก่งเนาะ ปิดฝาจ้ะ
แม่ม
รอสุกก่อนนะจ๊ะ
รอสักครู่
พี่น้องเอ๋ยเดือดบึบบึบ อันนี้ใส่ตามหน่อย กระเทียมเดี๋ยวยายหนิงซีมก่อนเพราะว่าปลาเครื่องทุกอย่างสุกแล้วจ้ะ เค็มนัวได้แล้วขาดส้ม น้ำมะขามจ้ะ2 ช้อน โอ้เนาะ ปกติเนี่ยเขาต้มตัวเดียวก็กินบ่เบิดเนาะ ตัวนึงเอาไว้สักต้มป่นก็ได้ มาเด้อจ้ะพี่น้องผู้ใด ยังไม่ทันได้กินข้าว เอาถ้วยมาสั่นก็มากินนำกัน ถอดปลั๊กพี่น้อง สะดวกสบายจากกระทะก็ได้ แต่ว่าไฟก็สิหมุนจรุนจรุนพุ่นละ อันนี้โรย ท้าย ตักไปสู่พี่สู่น้องกินจ้ะ เอาตัวตัวนี่แหละไป พี่น้องเอ๋ย เอาหางหางหรือหัวนี่ เอาหางไป เห็ด ใส่เห็ดเฟียงเป็น ดอกตุ่มๆมันเนาะพี่น้องก็สิแซ่บคือกัน แต่ยายหนิงก็สิใส่ ตามเจ้าของมีล่ะจ้ะ ผู้ใดมักเผ็ด โรยพริกป่นคันซั่นก็ เอาพริกแห้งนะจ้ะ ค้างไฟแล้วก็มาโรยซั่นก็ พริกป่น แต่ยายหนิงก็มีแจ่วแล้ว น้ำไปซดจ้ะ แต่แซ่บบ่จ้ะพี่น้อง กินข้าวจ้า
สวัสดีครับพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มาเด้อ
พอนางกินอีกแล้ว
กินข้าว กินข้าว กินข้าว
กินกินจ้ะ
ต้มปลานิลใหญ่
ยกอันทับเข่าฟ้ามันนะจ้ะแล้วก็จกมาให้ มือส่วนกันบ่ได้พี่น้อง เด้อตอน มาใหญ่เลย งวนมาไงพี่น้อง มาจ้ะ
ต้มปลานิล ปลานิลจากคลองๆเลยคลองหน้าหม้องเฮ็ดงานนี่ล่ะ
อันนี้แจ่ว เบิ่งคลิปพี่น้องสิเห็นจ้ะ แซ่บบ่จำแจ่วพี่เด้อ
ฮ้อน
ตักไปใส่จานก็ได้ แล้วแต่ สะดวกสบาย ว้าย
อันนี้จ้ำแจ่วเลย เดี๋ยวพี่น้อง
บ่อ้วนแดงได้ว่าติพี่น้องว่า เห็นแต่ตอนกิน ไม่รู้จะไปไหน ปลาธรรมชาติ รสชาติหวาน
เนาะตอนปาก
หักเครื่องไปเลย เอาหัวหรือเอาหาง
หัวผิดแล้วน้ำมันแสบครับ
เอาคางตลอดตัว
อือฮึ แล้วจากว่าขาดกันพี่น้อง เอ้ยขอหัว อือฮึ มาแซ่บกันอยู่หัวเพิ่นล่ะปลานิล
มาเด้อจ้าผู้ใดเบื่อป่นปลา กินต้ม พี่น้องผู้ลางคนมาหากินแนวอื่นแนวว่าซั่น มีกินก็ดีแล้วล่ะจ้ะ
ตัวนี้ปลา มื้อแลงนี่
แม่นผัดผัดทอดๆยายหนิงก็บ่มัก
กินแล้วเราก็จะไปหาปลาอีกเด้อ น้ำแห้ง
ลงตะพาขมะ ลง แจ่วหัวโปกเพิ่นว่า
เจ้าตาแดง
มีกระเทียมมีหอม น้ำปลาร้าจักหน่อย มันสิแซ่บ ต่างกันกับที่เราซื้อเด้อจ้ะ เนื้อจะหวาน ได้ รสชาติ กลมกล่อมหวานธรรมชาติ เปลี่ยนมุม มามุมประตูบ้าง
หน้าบ้าน
คันไปคันมันได้ปลาอีกสิปลา
ดีคือกันล่ะพี่น้องกินปลาแล้วฉลาด ฉลาด หนึ่งฉลาดพร้อมครับสอง ประหยัดพร้อม <laughs> คันได้เนาะ
เมื่อวานไก่ KFC ถังบักใหญ่ บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่ง กินเล่นๆหัวๆไป บ่แล้วคาบเขา แซ่บบ่
บอกให้ลงบ่ลงอ่ะ
เจ้าแซ่บบ่
แซ่บอยู่
เป็นแต่กินอีกง่ายบ่
กินได้ส่ำนั้นเลยนะบ่แซ่บเท่าไก่ย่างหรอก
มีหลายรส
มาไปครับ
นี่ เลือกตามใจปาก มักรสเลย มันเป็นอาหารเด็กน้อย มันมีอันนี้เด้อจ้ะกระเทียมหอม เฮ็ดแนวกิน มันใส่น้ำมะขามเปียกยายหนิงว่ามัน รสชาติมันจะแซ่บ แต่ผู้ลางคนเพิ่นก็มักบีบบักนาว คือจั่งลูกพี่เจ้าเนาะ
นะ
บีบใส่เนี่ยพี่น้องเอ้ยบ้านขี้สิยอด
กินน้ำบ่ได้พุ่น
เขากินส้มอีหลี คันผู้ใดธาตุเบา กินสามคำแทนของน้ำ
นะครับ
อย่ามาอะไรไป พอก่อน เออ มันแซ่บจ้ำแจ่วเดี๋ยวนี้
เนาะ ได้กินโดนแล้วจ้ำแจ่วต้มปลา ตั้งแต่ต้มใส่อัน
บ้านเขามีใบส้มหลุม
บ่ ผักอันอิหยังไหม
ผักติ้ว
ผักไอ้
หยัง
เสี้ยวไหม
ใบเสี้ยว ฝักอ่อนๆมันน่ะ
ผสมเนาะ
มดแดงใส่อยากมา ยายหนิงหรือหมอมดแดงใส่ พี่น้องเอ้ย
ก็บอกส้มโมง ส้มโมงก็แซ่บ ต้มใส่ปลา
เสียส้มหลุมมื้อนั้นเนาะ แซ่บเบิดละจ้ะ อาหารธรรมชาติหากินบ้านๆ ยายหนิงโชคดียังมีหม่องหากิน ประหยัดไปหลายค่ะ
แค่ได้ไม้ใหม่เนาะ อยู่ข้างคลองต้มใส่เกลือใส่หนู
ถ้าแม่นเป็นขายของเป็นปกติ จะกินประมาณนี้พี่น้อง ป่นแจ่ว ผัดหมูกระโดน
มากมาก
ตัวไปกินแบบ
เอาไหม
บ่พอแล้ว ไปมั่งกินเล่นซื่อ เหลือตอนหนึ่ง คันมีพี่น้องอยากก็สิส่งเพิ่น คันบ่มีผู้ใดอยาก เขาเจ้าอิ่มแล้วก็สิท้องบกก็กินต่อ เพราะแต่ละมื้อบ่ได้เฮ็ดหยังนะพี่น้อง สิออกไปเบิ่งกบเบิ่งสีหาปลา กลับมาหาหิวก็สิกิน
มาเด้อพี่น้อง มาหัว
ที่จริงคันบ่มีหอมป้อม ยายหนิงว่าสิเอากะเพราไว้แต่เมื่อวาน เห็ดหอม
แซ่บคือกัน
แบบนั้นแซ่บเนาะ แซ่บคนละแบบ กินสิคือข้าวต้มงูสิง
ตะกี้ต้มได้แล้วต้มมือต้มได้แล้ว
พอเราบอกคุ้มครองสัตว์
งานถ้าจะไปกินนะพวกคุณ แล้วมันจะรับแนว
ลากกับบ่ได้
กินงูอื่นเหรอ งูเห่า
คันมันเพิ่นย้อนมาจับยายหนิงสิบ่ติดคุกหลายปีอยู่ แต่น้อยๆ เคยกินอยู่ที่ป่า งูป่า งู
ลืมกินเห็ดอะไรนะ
กินไก่หมดละ มาเด้อจ้าพี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกล มาแต่กิน หิวข้าว
บ่ได้เอิ้นจ้ะ
เบิ่งแล้วก็เป็นกำลังแรงใจ กดไลค์กดแชร์ เบิ่งกันไปนี่ล่ะพี่น้อง
จะกินใส่ปะ
คลิปบ้านๆบ่
ใส่ปลานิล
จ้ะ
แซ่บต่อไข่ปลาคอปะ
มันเปียกคนละแบบ แล้วแต่ผู้มัก
ใส่พี่น้อง
โอ้ เป็นจะมีแห้งท้องจ้ะ
ต้องมากิน กระดูกได้คือจังนั่นเถอะ
ยำคือยำปลาซิวนี่จ้ะ แล้วตอน
ไม่ได้ดูดออกมานะ ดูดหัวมัน
ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
เพิ่มมาหลายฮะ แบ่งไปไหม
ตักมา
เราดูดหัวเอา
สดกินแล้วทีนะ ผู้ลางคนต้มแบบเนี้ยเอาคนใส่แจ่ว จ้ำแบบเนี้ย โหดมาผักเกษตรเอ้ย
เนาะ
ดึงหูบ่อยากออกพอ
เนี่ยมันเหมือน ต้มหลายคน
ตัวเดียวเขาอิ่มพอดีคนละครึ่ง ปลานิลต้มป่นก็แซ่บจ้ะ กินกับผักเกษตรแก ลืมคิดพอ แต่ว่ายายหนิงกับหมักไว้สองตัวแล้วเนาะ
เขาอีกวะ
บ่อิ่มจ้ะ
อิ่มแล้วจ้ะ
กินนะ
ไม่กินเหนียวเลย เอาอยู่วะนี่
บ่จ้ะพอ ลองมัน
เนี่ยหวานนี่เลย
มันใส่อ่ะ น้ำมะขาม นัวคักมันเนี่ย
กินแต่ปลาตลาดมันไม่ได้กินปลาธรรมชาติ
มันเลยหวานแซ่บเนาะ
งานเนี่ยมัน
เบิ่งพี่น้องไข่ เห็นบ่จ๊ะ อยากได้จากหา ใส่
ไข่
หาไข่ หาไข่หาไข่
แจกเนี่ยพี่น้อง
หมก หม้อก็ได้ ทำเลย
คำสุดท้าย คำสุดท้ายคำใหญ่ให้พี่น้องเบิ่ง แซ่บไป แซ่บแจ่วพริก มันเข้ากันเด้ต้มปลาแจ่วพริกเนี่ย
มันแท้ย้ำเกี่ยวเข่าเนาะ
เรียนขีดตัวมาเขาติดมือ
เมียๆบ่เท่เนาะ สดต้มปลา
พี่น้อง
ขนมเส้นฮ้อนๆว้าย
เออ ข้าวบักตูม
หยับดอยสดมาบ่เนาะยายหนิงเสาแล้วเด้อ
เฮ้ย
เอาเบิดเฮ็ด ว่าจะเอาเห็ดเฟียง อันพวมกำลังเป็นดอกน้อยๆเพราะท่านได้บานเนาะ ล้างดีๆทิ่มเขาหลอกแค่แหล่ใส่ยำแตกปุ๊บโอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ย นี่ละแนวกินบ้านเฮา มาเด้อจากผู้ใดออกจากป่นปลาแล้วจะมากินต้มปลาบัดทีนี้
ไอ้ต้นมาซะเนาะ
มื้ออื่นก็สิกินข้าวเจ้าอยู่ดอก <laughs> มีเมนูอยู่
น่าจะ 2-3 คำ
พี่น้องรอติดตามเด้อจ้ะ พี่น้องอยู่ไกลอยู่ไกล เบิ่งแล้วก็อย่าลืมจ้ะคิดฮอดคิดถึงกันกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้ยายหนิงพาชิมพ่อหนาเป็นกินพี่น้องแซ่บแซ่บแล้วก็ที่นิสานลานนเรศวร สองช่องทางของเราช่องน้อยๆพี่น้อง
แซ่บหลายไป
แซ่บหลายไปแล้วจ้ะ
ลาพี่ลาน้องครับ
ขอบคุณที่ติดตามไปแล้วนะคะพบกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ